สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะพา เอฟ ซี ไปตามรอย การทำบุญแก้กรรม ห้า วัด ตามนิมิตของท่านอาจารย์ไพศาลกันนะครับ โดยเราจะเริ่มกันที่วัดแรก วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ เป็นวัดที่อยู่ติดกับสนามหลวงใกล้ๆกับท่าพระจันทร์ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร เดิมชื่อวัดสลักสร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ภายในวัดจะมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่บรรจุอยู่ในพระมณฑปให้ท่านได้สักการะบูชา และมีการจัดแสดงพระคัมภีร์ใบลาน ซึ่งเป็นพระคัมภีร์โบราณมีองค์พระศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับด้านโชคลาภ และการไปกราบสักการะรูปเหมือนสมเด็จเฮงหรือสมเด็จพระวรรณรัตน์เฮงเขมจารี และเราจะเดินทางต่อไปยังท่าช้างข้ามเรือไปที่วัดระฆังโฆสิตาราม เพื่อกราบนมัสการ องค์หลวงพ่อยิ้มรับฟ้า พระประธานในพระอุโบสถวัดระฆังโฆสิตาราม และกราบนมัสการองค์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนอกจากนี้ท่านยังสามารถเดินทางเข้าไปรับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ภายในบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์พระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เพื่อนำมาประพรมสร้างสิ่งที่เป็นมงคลต่อชีวิต ต่อจากนั้นเราจะเดินทางมายังวัดราชสิทธาราม ราชวรวิหารหรือวัดพลับ ซึ่งเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยวัดแห่งนี้เราจะสามารถกราบนมัสการ ขอพร รูปเหมือนขององค์สมเด็จพระสังฆราชสุข และวัดราชสิทธารามแห่งนี้ยังเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประทับเมื่อครั้งผนวด วัดที่สี่ วัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหาร หรือวัดสามปลื้ม เป็นวัดที่ได้รับการบูรณะขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม ภายในวัดจะมีมณฑปประดิษฐานพระพุทธบาท วิหารพระนาคศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นพระที่มีพุทธลักษณะคล้ายคลึงกับพระบาง วัดที่ห้า เป็นวัดบางโคร่นอก จะอยู่ซอยพระรามสาม ยี่สิบสอง และเราจะไปกราบนมัสการหลวงพ่อพุ่ม ที่มีพุทธคุณสูงด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาด เราเราท่านท่านก็จะมีความเชื่อในเรื่องของกรรมและการแก้กรรมที่แตกต่างกันไป แต่อย่างไรก็ตาม มดเอ็กซ์ก็อยากจะขอให้ทุกท่านหมั่นสร้างบุญ สร้างกุศล สร้างคุณงามความดี มีความเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์ สรรพสัตว์ และโลกของวิญญาณ เป็นทานบารมีสั่งสมเอาไว้ หากยามใดที่กรรมแสดงผลกระทำกลับมาหาตัวเรา บุญบารมี ทานบารมี ก็จะช่วยทุเลาปัญหาต่างๆ หรือสิ่งที่ไม่คาดคิดที่จะเกิดกับเราให้เบาบางลงไปได้ และความเชื่อตามการนำเสนอคลิปวิดีโอนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ หากท่านชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการนำเสนอ เรื่องราวในสิ่งอื่นๆ การนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย จากช่อง กินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์ กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ